สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวกองทัพเมียนมาส่งเครื่องบินขับไล่ YAK130 ถล่มโรงงานแร่คาเรนีนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานทุกท่านได้ฟังนะครับ กองทัพอากาศเมียนมาส่งเครื่องบินขับไล่ YAK130 โจมตีโรงงานแร่คาเรนีอย่างน้อยสองแห่ง ในขณะที่ทางกองทัพคาเรนีเปิดเกมรุกกลับถล่มค่ายทหารเมียนมา ยึดอาวุธได้จำนวนหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ในวันนี้ แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองทัพกะเหรี่ยงคะยาหรือ KA เปิดเผยว่า แหล่งข่าวเปิดเผยว่าเมื่อในวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกานะ จนถึง 10 นาฬิกานะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนีหรือ KA ร่วมกับกองกำลังป้องกันประชาชนคาเรนีหรือ KNDF ได้บุกเข้าโจมตีป้อมค่ายขนาดใหญ่ของทหารเมียนมาค่ายหนึ่งในอำเภอปอละแค่ ผลการโจมตีนะครับ สามารถยึดอาวุธปืนของทหารเมียนมาได้จำนวนแปดกระบอก และเครื่องกระสุนหัวจรวด RPG จำนวนสี่หัว โดยฝ่ายกองกำลังผสมคาเรนีนะครับ ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสองนาย ในส่วนของทหารเมียนมาคาดว่าเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และในวันเดียวกันเองนะครับ เวลา 11 นาฬิกา 50 นาที ได้มีเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเมียนมาแบบ YAK130 บินมาทิ้งระเบิดโจมตีโรงงานแต่งแร่ดีบุก และวุนแพมนะครับ จำนวนสองแห่ง ได้แก่โรงงานที่ตั้งอยู่ทางใต้ของอำเภอมอซี จังหวัดปอละแค่ และโรงงานที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเดียวกันในรัฐคาเรนี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองรายและได้รับบาดเจ็บอีกสองราย โรงงานทั้งสองแห่งนะครับได้รับความเสียหาย รวมถึงรถแบ็คโฮสองคันก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ถือเป็นแหล่งรายได้หลักของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธฝ่ายต่อต้านในรัฐคาเรนีนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการสู้รบกันนะครับ ระหว่างทหารเมียนมาและกลุ่มฝ่ายต่อต้านในรัฐคาเรนีนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ